ดังนั้นเราจะถามอาจารย์ ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนอิสระอาวุโสที่ดูแลเรื่องต่างประเทศของเราที่มองโลกทั้งใบอยู่ว่าเรื่องราวแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่บุญรัตน์ข่าวนี้มันใหญ่เหลือเกินฮะหนังสือพิมพ์และทุกข่าวและทุกช่องทีวีเล่นมาติดต่อเนื่องสัปดาห์กว่าแล้วครับพี่บุญรัตน์เห็นการยังไงบ้างกับเรื่องนี้กับเรื่องบอสพอลเนี่ยครับ The iCon
มันเป็นเหตุการณ์ซ้ำซากเกิดแล้วเกิดอีก
เห็นไหม
นะคะ เพียงแต่ว่าคนเนี้ยจะเรียกว่าไม่รู้ทันก็ไม่ใช่ แต่ความอยากมีอยากได้ ก็ทุ่มเทเข้าไปแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
อืม
ต้องใช้คำว่าตกเป็นเหยื่อของคนที่มีโอกาสมากกว่า
อืม
แล้วก็ใช้วิธีการดังๆเดิมๆคือดึงคนมา อเมริกาก็เกิดเรื่องพวกนี้เหมือนกันค่ะ
อืม
ดึงเงินคนจน
ฮะ
ดึงเงินคนจนมาให้ตัวเองรวย
อืม ฮะ
นะคะ
ฮะ
แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิด เราก็จะเห็นข่าวแหมเราอยู่วงการนี้มานานกันใช่ไหมคะ
อืม
เห็นข่าวอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพียงแต่ครั้งนี้เล่นใหญ่เพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยมีข่าวอะไรเล่นการเมืองก็ไม่รู้จะเล่นอะไรสองมีคนเสียหายเยอะแล้วคนรวยก็รวยมากๆ
อืม ดาราดังด้วยพี่บุญรัตน์ดารายิ่งดังข่าวยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะคือทุกอย่างองค์ประกอบพร้อมมาก
ครบหมดใช่
แล้วกำไรกันทีโอ้โหตั้งเท่าไหร่เป็นหมื่นล้านก็มี5,000 ล้านก็มีอะไรพวกนี้ออกมา
ปีเดียว 5,000 ล้านใช่ใช่ยอดขายนะฮะแล้วก็เนี่ยเกี่ยวไปข้องไปถึงมีบริจาคเงินเป็นล้านให้กับพระพระออกมาบอกว่าโอ๊ยนี่อยากจะรวยต้องดีไอคอนแล้วเป็นพระดังเหลือเกินพี่ <laughs> ในการเดียวกันพิธีกรใหญ่
ใช่ค่ะ คือทุกองค์การ
ทุกวงการ
เดี๋ยวนี้คนทุกองค์การพอคือคนไทยเนี่ยเสียอยู่อย่างหนึ่งตั้งแต่อดีตมาจนฝรั่งเขาเขียนนิสัยคนไทยไงชอบคนรวยแต่ไม่เคยถามว่า
โอ้ ทำไมรวย
รวยมาจากไหนรวยด้วยการทำดีหรือว่ารวยเพราะว่ามีอะไรอย่างนี้ออกมาเบื้องหน้าเบื้องหลังขอกูรวย
อืม
แล้วพระเราเดี๋ยวนี้จริงๆไม่อยากวิจารณ์คือเวลาสวดมนต์ทีขอให้รวยขอให้รวยเรา
เข้าใจใช่เราก็เว้นให้นิดนึง
คือความรวยมันกลายเป็นสาระไปแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่พี่บุญรัตน์คนก็อยากได้ซะด้วยมันรวยอะนะเออ <laughs> โอ้ย
ไม่เราไปเชื่อโกเล้ง
อืม
ลีคิมฮวง
อือหือ
เงินคือทาส
โอ้
ก็เลยใช้ทาสใหญ่เลยจนตอนหลังพออยู่ตัวถึงวัยขนาดนี้ถึงรู้ว่าเราก็ผิดเหมือนกันคือไม่สะสมไม่เก็บเงินแล้วเงินเดือนนักข่าวคุณก็รู้ว่าไม่ได้เยอะ
โอ้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องมานั่งกระมิดกระแหม่ใน
ใช่พี่ ทำงานกันต่อไป
วัยปูนนี้เพราะเราไม่เคยคิดว่าเราจะอายุถึงปูนนี้ด้วย
<laughs> ใช่ โถพี่บุญรัตน์อายุจะยังอีกนาน
นะคะ คือความประมาทแห่งชีวิตเราเห็นสัจธรรมเยอะแต่ว่า
เข้าใจ
คำสอนของคนคือแม้กระทั่งพระคุณทุกวัดเลยที่ไปขอให้รวยขอให้รวยเป็นคำแรกเลย
ครับ
เราก็นี่แหละคือการที่เข้าไป
แหม
แตะใจของคนไทย
อืม
สัญลักษณ์ของคนไทยคือขอให้รวย
ใช่พี่บุรัตน์แต่รอบนี้นะตาข่ายฟ้าถี่ยิบไม่มีรูให้รอดนะคือยังไงเนี่ยกรรมก็มาเร็วเหลือกเกินพี่บุรัตน์คือตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าจะยอมใช้หนี้จนบาทสุดท้ายอันนี้จริงไม่จริงก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะแต่เขาบอกว่ามีเริ่มให้กู้แบบดอกเบี้ยน้อยแล้วแล้วคุณหนุ่มเขาก็ถามนะว่ารถซุปเปอร์คาร์ยังอยู่ไหมเขาบอกไปเปลี่ยนเป็นที่ดินคือที่ดินมันก็ยึดกลับได้นะก็เห็นสัญญาณการผ่องถ่ายทรัพย์ออกไปบ้างแล้วถ้าตามรายงานข่าวของฐานเศรษฐกิจนะครับคือตอนนี้นักข่าวแทบจะทุกสำนักเจาะข่าวลงไปจนพรุนหมดพี่บุรัตน์ครับ
ยังไม่พลุนล็อกมันต้องมีกระบวนการ
ยังไม่พรุนเหรอ อืม
คือเมื่อ 2-3 ปีก่อนเรื่องคริปโตอันนั้นคือโกงคนรวย
ใช่
โอ้มีอัครมหาเศรษฐีไทย เสียเป็นพันพันล้านเขาเหมือนมากขนหน้าแข้งไม่ร่วงอ่ะคริปโตยิ่งซับซ้อนอันนั้นคือโกงคนรวยและนี่โกงคนจน
อืม ครับ เออ
คือทุกกระบวนการในสังคมทุกชนชั้นในสังคมคนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนโลภ
อืม
เราไม่บอกว่าคนฉลาดนะ
อือฮึ
คนโลภแล้วก็มีอุปกรณ์พร้อมทำมา
ฮ่า ฮ่า
แล้วที่สังเกตพอรวยทีไรต้องปรับโงเ่เฮงหน้าต้องไปทำหน้าให้หล่อ
โอ้มีนักเออใช่พี่
คุณสังเกตไหมล่ะว่าคนที่รวยทีไรเนี่ยไปทำหน้ามาตลอดเลย
ใช่ มีสื่อบางช่องเขาก็ไปสัมภาษณ์นักอ่านท่าทางอวัจนภาษาพี่ และเขาบอกนะท่านหนึ่งนะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็ชำนาญการแล้วก็มีคนไปสัมภาษณ์ท่านหลายคน คือท่านบอกว่าสำหรับบอสพอลเนี่ยตอบยากมากเลยว่าคิดอะไรอยู่ เพราะว่าหน้าทำศัลยกรรมเยอะเกินไปมองไม่ออก <laughs> พี่วรัตน์คือ ผู้เชี่ยวชาญบอกมองไม่ออกฉันมองไม่ออกเออเห็นปากขยับไม่เท่ากันอยู่อะไรก็พอจะอ่านได้แต่อ่านไม่ออกจริงๆคือโบท็อกหนักไปหน่อยหรือว่าฟิลเลอร์เยอะอะไรก็ไม่ทราบคือผมก็ขำไปด้วยนะคือนักข่าวก็โอ้ยอุตส่าห์แบบทำทุกมุมพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะคือถ้าจะปรับต้องเหมือนกับที่เราบอกว่าปรับทั้งสังคมอ่ะปรับกระบวนคิดในเรื่องของการทำดีได้ดีไม่ใช่ว่าทำชั่วได้ดีแล้วก็เลยต้องทำชั่วกัน
อืม อืมฮึ
ปรับกระบวนคิดในการมองนักการเมืองในการไม่เอาเงินที่รัฐบาลแจกเพราะคือภาษีของพวกเรา
ครับ
คือแบบมันต้องเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยต้องปฏิรูปครั้งใหญ่สุดในเรื่องกระบวนคิด ของคนไทยแล้วก็ไม่ใช่เชิดชูเศรษฐี
ฮ่า อืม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 
พอคุณว่าถึงวัยปูนนี้ปั๊บเนี่ย บ้านเนี่ยนะเห็นคนสร้างบ้านใหญ่โตถามว่าคุณเดินรอบบ้านหรือเปล่าเพราะอยู่ในวัยนี้แล้วเนี่ยขอแค่ห้องนอนสบายๆ
อืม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 
แค่นั้นแล้วก็ห้องทำงานเล็กๆไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้ก็อยู่แค่ตรงนี้มีพื้นที่เดินเดินออกกำลังกายนิดหน่อย
ครับ
แค่ตรงนี้เอง
พี่ ครับใช่พี่บุญรัตน์
นะคะ งั้นไอ้ทำใหญ่โตอะไรออกมาพอถึงเวลาแล้วคุณจะรู้
อืมพี่บุญรัตน์พอถึงนาทีนี้นะเราก็ต้องดูแลกันเลยว่า คือวันนี้สวดมนต์เนี่ยต้องสวดมนต์เผื่อหรือตั้งจิตใจเผื่อพี่โสพลพี่รู้จักพี่โสพลใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่โสพลองค์การ
พี่โสพลกับพี่ก่อนนั้นอยู่เนชั่นคุยกันเฮฮาทุกวันเพราะว่า
โอ้แกเคยจัดรายการกับวาด
เราทำข่าวต่างประเทศด้วยกันไง
อืมใช่
ก็มาเดี๋ยวพี่โสจะเล่านู่นเราก็จะเล่านี่ก็มานั่งปั๊บเก้าอี้ตัวนึงก็นั่งเฮฮาเสียงอะไรอย่างนี้ออกมาแต่นึกไม่ถึงแต่เขาบอกเป็นผลจากการที่ความดันสูงฉับพลัน
แกเป็นคนน่ารักมากแล้วเป็นคนที่ ใช่ใช่คือคุณผู้ฟังถ้าเป็นแฟนพี่โสพลส่งกำลังใจนะครับหรือว่าอาจจะส่งคือแน่นอนตอนนี้ยังเยี่ยมอะไรไม่ได้เพราะว่าท่านเส้นเลือดแตกแล้วก็อยู่โรงพยาบาลแต่ว่าก็มีเปิดบัญชีเพื่อจะให้กำลังใจพี่โสพลคืออันนี้ท่านเปิดให้บริจาคเป็นกำลังใจเพื่อจะรักษาพี่โสพลคือจะบริจาคไม่บริจาคไม่ใช่ประเด็นสาระสำคัญแต่ว่าแน่นอนตอนนี้ไปเยี่ยมไม่ได้โทรศัพท์ไปโรงพยาบาลไม่ได้เพราะว่าโรงพยาบาลเขาถูกโทรศัพท์จากแฟนๆเนี่ยโทรศัพท์ไปกวนเยอะอันนี้ผมก็ติดตามอยู่เพราะว่าผมก็เป็นแฟนท่านแล้วก็ท่านก็เคยทำงานกับผมคือจัดรายการด้วยกัน
ใช่ เป็นสื่อน้ำดีอ่ะเป็นสื่อน้ำดีแล้วเก่งอ่ะต้องพูดตรงๆนะคะ
โอ้มีจุดยืนมีจุดยืน มีจุดยืนอย่างแรงท่านเส้นเลือดแตกแล้วก็นี่แหละความดันสูงเฉียบพลันแล้วมันไม่ลงแล้วก็ทานยา2รอบลืมเข้านอนแล้วท่านก็หลับไปแล้วตอนนี้คือผ่าตัดแล้วก็ยังไม่ฟื้นนะครับส่งกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับพี่โสพลองค์การโอ้แค่คิดถึงก็พี่บุญรัตน์เราก็ต้องดูแลหัวจิตหัวใจกันอย่างดีเนาะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะอะไรเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ นะคะ
พี่บุญรัตน์เองก็ยังแข็งแรงท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครต้องป่วยไปในแถวนี้เดี๋ยวเรามาฟังที่เบเทียนซิงกิ้งโบด้วยกันรอบต่อไปพี่บุญรัตน์เดี๋ยวจะตีที่กรุงเทพอยู่เนี่ย
คือตอนนี้ฟังทุกคืน
<laughs> ฟังผ่านโทรศัพท์ใช่ไหมใช่
ฟังแล้วหลับเดี๋ยวนี้ดีใจมากค่ะได้หลับ
ดีดี
4-5 ชั่วโมงอ่ะ
โอเค
ติดต่อกันจากเดิมที่ได้หลับแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ
ครับครับ ใช่ใช่พี่โสก็เป็นคนแบบนี้คือพอฟังเพื่อนร่วมงานนะคุณนงวดีบ้างใครบ้างเล่านะหลายๆคนเล่าบอกว่าพี่โสก็ตื่นแต่เช้าทำงานวิทยุด้วยตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วนอนตี 2ตี 3เงี้ยพี่นอน2-3 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาจัดรายการก่อนแล้วก็ไปแนปหรือว่าไปหลับสั้นๆต่อคือจริงๆควรจะนอนยาวไปให้ได้สัก5 ชั่วโมงนะฮะคือถ้าได้เนี่ยเป็นบุญแล้วถ้ายังไม่ได้ก็แก้ให้มันได้ <laughs> เดี๋ยวแก้ไขไปด้วยกัน
เนี่ยตอนนี้ ดีใจมาก
อืม
นะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าคือมีเคล็ดลับก็กินยาหอมลดฤทธิ์เย็น
อืมอืมอืม อ๋อดีนะนี่หลายๆคนแนะนำ
นิดเดียวค่ะอันนี้ช่วยได้มากทำให้หลับ
อาจารย์ปานเทพแนะนำอยู่ยาหอมเนี่ยฮะสูตรโบราณของไทย
ต้องเป็นฤทธิ์เย็นนะคะไม่ใช่ยาหอมธรรมดา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะคะ
ด้วยกลิ่นด้วย
เป็นยาหอมฤทธิ์เย็น
ฮะกลิ่นอโรมาของเขาแล้วก็ด้วยรสชาติด้วยอะไรที่มันผ่อนคลายแล้วมันทำให้สบายจิตใจสบายด้วยมันช่วยหลายอย่างอืม
ใช่ค่ะ คือเข้าขี้เล็บแบบกินอ่ะช้อนเล็กๆเข้าขี้เล็บอ่ะ
อืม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 
นะคะ แล้วก็ชงน้ำแล้วก็เชื่อไหมว่าเนี่ยก่อนนั้นแบบนอนได้ชั่วโมงเดียวเป็นคนที่นอนได้ชั่วโมง 2 ชั่วโมง้
โอ insomnia พี่นอนไม่หลับ
เดี๋ยวนี้ ก่อนนอนคือเปิดที่เบตันโบ
อื
นะคะแล้วก็กินยาหอมเย็นเนี่ยค่ะยาหอมฤทธิ์เย็น
มครับครับ ฮ่าฮ่า ครับดีครับ
แล้วหลับตอนนี้เนี่ยตี 5 6 โมงตื่นแต่ดีใจมากที่ไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วหลับสนิทเลยนะคะ
เป็นไงล่ะ เออ ใช่ใช่ดีใจครับพี่เดี๋ยวมาฟังแบบสดสดกันด้วยสำหรับ
ค่ะ
Tibetan Singing Bowl เนี่ยนะครับคือแบบสดมันก็จะมี vibration เกิดขึ้นด้วยเอาอะแต่ว่าฟัง sound healing มันก็ดีแล้วพี่คือเสียงธรรมชาติแล้วแต่ชอบนะแต่ไอเสียงระฆังเนี่ยมันเก่าแก่ก็จะฟังเสียงฝนตกเสียงอะไรก็มีนะใน
ใช่ค่ะ
YouTube สมัยนี้มีทุกเสียงพี่บุรัตน์
ใช่
<laughs> work จริง
ก่อนนั้นเปิดบททดลองหมดกัน
ๆใช่ใช่
ก่อนนั้นชอบฟังเสียงฝน
เออก็ดี
นะคะ มันก็ไม่หลับกูเจิงเสียงฝนบ้างอะไรอย่างงู้นออกมา
ใช่ใช่ เออเสียงระฆังนี่แหละ
อย่าไปฟังเป็นเพลง
อืมใช่ใช่ใช่มัน
เคล็ดลับคืออย่าฟังเป็นเพลง
ฮ่าฮ่า
แล้วก็ช่วงไหนเครียดก็อย่าไปฟังรายการอะไรเยอะแยะแค่ฟังข่าว
ฟังข่าวพี่วรัตน์กับวาดพอ
พอจะรู้ว่าเราจะฟังรายการไหนบ้าง
<laughs> ใช่เพราะว่าคอยเตือนว่าอย่าเครียดการประชุมที่ลาวพี่วรัตน์เป็นไงบ้างครับอาเซียนซัมมิต
ใช่ค่ะ ที่ลาวเหรอ
อือหือ
คือก็มีทั้งเรื่องตลกอีกนะคะแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาพาดหัวใหญ่อีกแล้วว่า
อืม
อเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้โวยจีนกับรัสเซียขัดขวางไม่ให้ออกมีแถลงการร่วม
อือหือ
คือทุกครั้งเนี่ยเวลาหลังการประชุมใหญ่จะต้องมีแถลงการร่วมแสดงจุดยืน
ฮะ
แล้วอาเซียนประชุมทุกครั้งมีแถลงการร่วมยกเว้นการประชุมที่พนมเปญหลังที่เราเกิดวิกฤต บุกพัทยา
อืม
ใช่ไหมคะบุกพัทยาสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์แล้วหลังจากนั้นอีก1
ครับ
ปีเนี่ยก็ไปจัดที่พนมเปญพอจัดพนมเปญเนี่ยปรากฏเถียงกันหนักเพราะตอนนั้นอเมริกาก็เข้ามาแทรกคือต้องให้มีเรื่องของทะเลจีนใต้ แล้วฟิลิปปินส์ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นนอยๆลูกของเป็นพระดีนอยๆอาคิโน่เนี่ยค่ะไม่ใช่อาคิโน่
อืมอืมฮะ ฮะ
ตัวอันนี้ออกมา
มองมอง
ก็อเมริกาจ๋า
อืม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 
ต้องให้ใส่คำว่าต่อต้านจีนที่ไม่ให้เข้ามาทะเลจีนใต้อย่างงู้อย่างนี้ออกมา
อือหือ
นะคะจนกระทั่งครั้งนั้นไม่มีเป็นครั้งแรกเลย
อืม ฮะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมาประทับดีอื่นๆเนี่ยก็พยายามประนีประนอมคือทะเลจีนใต้ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
อันไหนเป็นปัญหาเราคุยลับหลัง
ฮะ
นะคะ
ฮะ
แต่มาตอนนี้เนี่ย 2-3 ปีนี้อเมริการุกเข้ามาในหลายประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยกลับไปเหมือนยุคมาโกสเดิมเลยนะคะ
อืม
อินโดนีเซียเดือนนี้ก็ มีการเปลี่ยนผู้นำใหม่ซึ่งก็เข้าหาอเมริกาอีก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยหยิบยกทะเลจีนใต้มาซึ่งอเมริกาเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกเรื่องของ
อืม
ข้อตกลงทางด้านทะเล แต่ก็เป็นตัวตั้งตัวตีต่อต้านจีนที่มาทะเลจีนใต้แล้วก็พยายามจะให้อะไรออกในแถลงการร่วม
ครับ
แล้วจีนกับรัสเซียค้านนั้นออกมาเนี่ยก็พยายามจะบอกโจมตีบอกเนี่ยจีนกับรัสเซียเห็นไหมค้านในทำให้ไม่สามารถออกแถลงการร่วมไม่ยอมเห็นด้วยในร่างแถลงการร่วม นะคะ
อือหืออืม
แล้ว ก็เป็นเรื่องใหญ่กลับมาย้อนเหมือนเดิมอีกในยุคสงครามเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยประเด็นเดิมๆอีกครั้งหนึ่งเพราะโลกเปลี่ยนไง
ครับ ห้า
แล้วนายกไทยก็อ่อนมากพบกับบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ เราก็นั่งอ่านที่เขาถอดข้อความที่พูดมา
ครับ
พูดยาวว่าเรามีความอเมริกามีความร่วมมือกับไทยเยอะแยะไปพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางการค้าตั้งอย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
อืม
เหมือนกับว่าให้ไทยเนี่ยมันเป็นภาคีมาเป็นพันธมิตรอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้ออกมา
อืม
นายกเราตอบ yes แล้วก็พูดเรื่องน้ำท่วม
อืม <laughs> เห็นแล้วที่คุยกับคุณบิงเคนใช่ไหมพี่บุญรัตน์เออเขามีจดหมายข่าวอยู่ในสถานทูตอเมริกาอืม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 
ใช่ค่ะ คือ เราจะเสียประโยชน์มากมายมหาศาลเราไม่ต้องพูดเรื่องประเด็นความมั่นคง
อืมฮึ
เราสามารถพูดเรื่องเศรษฐกิจอย่างนี้ความร่วมมือการค้าทางอะไรอะไรพวกนี้ออกมา
ฮ่าฮ่า
เราอยากให้เขาจูงไปเรื่องความมั่นคง
อ่า
เรามาพูดน้ำท่วม
เอ๊ะที่ปรึกษาบ้านพิษไปไหน
แน่นอนน้ำท่วมเป็นประเด็นใหญ่
ใช่ใช่ใช่แต่คือน้ำท่วมเมืองไทยน้ำท่วมอเมริกาแต่ว่า
นะคะ
ไว้แต่ว่าดูเหมือนคุณบิงเคนเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่เปิดเพื่อจะขอประเด็นอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงแล้วก็จะได้ร่วมมือก็เลยคุยกันว่าอ่ะเดี๋ยวทำกันในรอบต่อไปทั่วเมืองไทยน้ำท่วมอเมริกาไปนะแต่เอ๊ะที่ปรึกษาบ้านพิษไม่บอกมันเป็นจัง
ไปไม่ถูกแล้วไงบลิงเคนก็ไปไม่ถูกอ่ะ
เออ คือจังหวะดีที่เจอกันนะพี่น่าจะ ดึงเรื่องอะไรเข้ามาสักเรื่องหนึ่งว่าจะ
คือเขาก็รู้ว่าเขาไปไม่ถูกเลยเจอนายกเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ต้องการความร่วมมืออะไร <laughs> อาจจะรู้ไม่พูด
นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราเสียโอกาสทุกอย่างเพราะเอาการเมืองเข้ามาอย่างนี้ออกมาคนไทย
เออเอออันนี้ นิดหนึ่งใช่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 เสียโอกาสนิดหนึ่งน่า
นะคะ
จะลงไปในประเด็นที่ชัดเจนอะไรสักอย่างแล้วถ้าเขารับปากเราเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะได้เลยไงพี่บุญรัตน์คือถ้าเจอกันแล้วใช่ไหมคือระดับ
คือในภาวะที่หน้าสิ่วหน้าขวานแล้วเขาต้องการเอาใจไทยอ่ะ
คุณบิงเครนกับนายก ใช
อเมริ่กาจะต่อต้านจีนกับรัสเซียเต็มที่อ่ะ
ขออะไรก็ได้เลยจังหวะนั้นน่ะ จริงจริงจริง
เราสามารถเรียกร้องได้ไง
จริงเลยใช่นี่แหละสำคัญคือถ้าขออะไรไปตรงนั้นเนี่ยแล้วบลิงแค่รับปากได้เลยแต่พอไปพูดเรื่องน้ำท่วมแล้วว่าอ๋อเหรอเอางั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อไปในอนาคตนะมันซึ่งมันไม่มีอะไรได้กลับมาไงมันเสียโอกา
ใช่
สมันเสียโอกาสเข้าใจเข้าใจเข้าใจอืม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 
คือ ทุกซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นของคนไทย ในประเทศก็หลอกกันเองต่างประเทศก็ได้ผู้นำที่ไม่รู้เรื่อง
พี่บุญรัตน์ เออ
นะคะ
อีกข้อหนึ่งเดี๋ยวขอถามบริบทข้างเคียงจีนซ้อมรบใหญ่รอบไต้หวันพี่บุญรัตน์อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่โดน
คือการซ้อมรบเนี่ยมีขึ้นประจำ
กลบ ตลอดเข้าใจอืม
มีขึ้นตั้งแต่ช่วง4 ปีแรกที่ไบเดนขึ้นมา
ครับ
ปั๊บตอนนั้นยุให้ไต้หวันเนี่ยส่งเครื่องบินรบไปซ้อมรบทางอากาศนะคะ
ครับ
ใกล้กันด้านน้ำใกล้กันด้านฟ้าจีนมากเลยโอ้ซ้อมรบใหญ่ต้นปีเลยตลอดเวลาจนกระทั่งจีนต้องส่งฝูงเครื่องบินรบเนี่ยไปสกัด
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นคือเกิดเรื่องอย่างนี้บ่อยๆปั๊บเนี่ยจีนก็เลยซ้อมรบบ้าง
ฮ่าฮ่า
คือการยั่วยุมีตลอดหวังจะให้สร้างสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมา
ฮ่า
นะคะนี่เป็นวิธีการที่ทำมาตลอดก็จะโทษจีนว่าอย่างงู้อย่างนี้
อืมอืมอืม
เหมือน คือเหตุการณ์เนี่ยเห็นเลยว่าต้องย้อนเวลาดูข่าวต่างประเทศเนี่ย
อือฮึ
อย่าดูเฉพาะที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
อืมมันมีที่มาที่ไปยาวอืมอืม
เราต้องดูย้อนไปว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ครับครับครับ
นะคะ นี่ย้อนมาเลยว่าคุณยั่วยุมาตลอดพอ เขาหวังให้จีนตอบโต้ไงเพื่อจะเป็นข่าวใหญ่
อือฮึ
แล้วพอจีนตอบโต้ก็โอ้ยนี่เห็นไหมจีนเป็นภัยคุกคามอย่างงูอย่างนี้ออกมาที่เคยเล่าให้ฟังตอนที่พี่กำลังเขียนหนังสือสีจิ้นผิงมังกรทางการแล้วนั่งอ่านข่าวทุกวันทุกวันมีแต่ออกข่าวว่าจีนกำลังจะเปิดฉากรุกไต้หวันภายในปีนี้
อืม อืม โอ้เลยปีมานานแล้วพี่ <laughs> ใช่
ปีนี้คือ 3 ปีก่อน 2 ปีก่อน
เลยปีมานานมากแล้ว
ภายในพอเลื่อนไปก็อีก2ปีอีกปีหนึ่ง
เออเออเข้าใจเข้าใจ
อีกปีหนึ่งเลื่อนไปจนถึงบอกว่าอีก10ปีข้างหน้า คือเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ
เออเออ
เพราะฉะนั้นอ่านข่าวตามตลอดแล้วทุกครั้งที่บอกเลื่อนเนี่ยจะตามมาด้วยบอกว่าอเมริกาพร้อมจะขายเครื่องบินรบทันสมัย
เออ ซึ่งขายจริงด้วย
พร้อมที่อย่างนี้อย่างนี้แล้วขายอาวุธล็อตใหญ่เป็นหมื่นล้านให้ไต้หวันน่ะ
เออใช่ ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
แต่ชาวไต้หวันไร้ที่อยู่อาศัยแล้วว่าตอนนี้
อืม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 ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งก็นี่แหละก็การที่จีนก็วิ่งรอบๆเกาะก็เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าความที่สถานการณ์มันตึงเครียดหลายจุดแต่ความตึงเครียดที่ทะเลจีนใต้หรือตรงไต้หวันนี่ก็ถือว่าไม่ตึงขึ้นหรอกเพราะว่าก็อย่างนั้นงั้นเองคือมีคนถามความเห็นว่าก็บอกว่าเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งก่อนตอนนี้ใกล้เลือกตั้งมันดูเหมือนว่าทุกอย่างมันส่งผลย้อนไปที่เลือกตั้งเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยโนเบลนะพี่ครับเป็นข่าวดีๆกับโลกบ้างหมายถึงว่าความคืบหน้าของหลายๆด้าน
ได้ค่ะ
แต่แวะไปที่การเมืองสหรัฐก่อนพี่ครับเพราะมันเชื่อมโยงกันไปพี่บุญรัตน์มองไงฮะ
คือตอนนี้เหลืออีก
เลือกตั้ง
ไม่ถึงเดือนนะเนาะที่จะมีการเลือกตั้งแล้วอะ
ใช่ 2-3อาทิตย์นี่เอง
ตอนนี้ที่เห็นพัฒนาการเนี้ยนะคะ คือตอนนี้เรื่องทรัมป์เนี่ยทุ่มโฆษณาเต็มที่เป็นล้านล้านดอลลาร์
เออครับ
ในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ก็พยายามที่จะไปหาเสียงกับคนที่ เจอภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รัฐฟลอริดาพวกอะไรพวกนี้ออกมา
อ่า ครับ
แล้วก็ปล่อยข่าวทีๆว่าอเมริกาต้องระวังเรื่องการก่อการร้ายที่เราบอกไงว่า
อ่าใช่ใช่
ระวังนะคะสงครามเต็มรูปแบบในตะวันออกกลางอาจจะไม่เกิดแต่ที่เกิดคือกลัวเรื่องของการก่อการร้าย
ฟังพี่บุญรัตน์แหละ ใช่ ใช่ใช่ครับครับอืม
แล้วทรัมป์เนี่ยออกข่าวทีมากเลยว่า จับคนต้องสงสัยที่จะมาสังหารตัวเองได้
อ่าใช่วันก่อนผมเมื่อวานผมพูดถึงอยู่
ก็เป็นวิธีการเดิมอีกอะ
ใช่สามครั้งแล้ว
นะคะเรียกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาแล้วล่าสุดก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ใส่เสื้อเกราะเต็มตัวแล้วแทนที่จะบอกเรื่องความปลอดภัยบอกนี่ไงเนี่ยเราเชิดชูเราต้องมีมาตรการคือไปหาเสียงกับทหารไง
อ่าฮะ
เรื่องของความที่อเมริกาต้องมีความปลอดภัยต้องอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
อือฮึ
แทนที่จะพูดตัวเองว่าจริงๆตกเป็นเป้าเพราะอะไรออกมานะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีน่าจับตามองมากเลยค่ะ
อืม
คือสื่อเนี่ยจะเกาะติดเรื่องการเลือกตั้งมากการหาเสียง
ครับ
จะมีแฟกต์เช็คคือการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริง
ความจริงเนี่ยทันที
ครับ ครับอืม
ไม่ปล่อยคาราคาซังให้ทรัมป์มาโบยโอ้ยอย่างงู้อย่างนี้อะไรออกมาไม่มีค่ะทรัมป์พูดหรือกัมลาแฮร์ริสพูดปั๊บอะไร
อ่า
ผิดถูกปั๊บ
fact check ตลอดอืมอืมอืม
เช็คทันทีเดี๋ยวนั้นทันทีเลย
ฮ่าฮ่าครับ
นะคะ เนี่ยสกัดการปล่อยข่าวลวงได้ดีมากเลย
อืมอืมอืมเพราะว่า
สกัดได้ดีมากเลยนะคะ
ฮะเพราะสื่ออเมริกาจำได้ว่า ดีเบตหนแรกระหว่างคุณไบเดนกับคุณทรัมป์ในรอบนี้ ตอนที่คุณไบเดนยังไม่ได้ออกไปเนี่ยนะฮะก็ที่ CNN และถูกตำหนิมากว่าปล่อยให้เกิด ปล่อย fake news อะแล้วก็ไม่ได้ fact check อย่างที่ว่าไม่ได้ fact check อย่างที่ว่าสุดท้ายพอหลังรอบหลังๆ ก็ fact check ซะจนบอกว่าคุณทรัมป์โดนขัดคอมากไป คือคนก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานา
ก็เขาปล่อยข่าวเยอะมากอ่ะ
ซ้ายขวา ครับอืม
แล้วทางกัมลาแฮร์ริสคือก่อนนั้นเนี่ยโดนโจมตีไว้ไม่กล้าให้สัมภาษณ์สื่อยักษ์ใหญ่
อ่า ฮ่าฮ่า อ่าใช่ใช่ครับครับ
นะคะ ไม่กล้าให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ Fox News อะไรพวกนี้ออกมาแต่ตอนหลังคือ
ไปให้สัมภาษณ์สื่อทางเพศอะไรก็ไม่รู้ครับที่อืม
พอมาหลังๆช่วงนี้ถึงสังเกตเห็นว่าเป็นกลยุทธ์ของเธอไปหาเสียงฐานเสียงก่อน
อ่าครับ
แล้วช่วงหลังนี้เริ่มให้สัมภาษณ์สื่อยักษ์ใหญ่
ใช่ใช่
เก็บคะแนนแล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ
พวก ABC CBS อะไรพวกนี้ออกมา
อืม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 
แล้วตอนนี้ไปเหยียบถิ่นเสือค่ะวันพฤหัสนี้
ฮะ ฮะ
จะไปให้สัมภาษณ์ Fox News Fox News ดูเชียร์ทรัมป์เต็มที่
โอ้โห ใช่ใช่
กำลังแฮร์ริสกล้าแล้ว
เออตอนนี้ก็
ไปให้สัมภาษณ์ Fox News
ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าได้น้ำจากการที่คุณโอบามาก็ออกช่วยหาเสียงเต็มที่คือตอนนี้เขาก็เต็มที่กันทั้งสองฝั่งนะพี่บุรัตน์แต่ว่าจังหวะนี้ดูเหมือนว่าคุณแฮร์ริสจะนำอยู่แต่ว่านิดเดียวในทุกรัฐเนี่ยมีรัฐเดียวที่คุณทรัมป์นำแต่นำคนละนิดนะไม่ถึง1%คือเรียกได้ว่า
นะคะ สูสีมากอ่ะ
ฮัตเชยทีเดียวโอ้ฮัตเชยทีเดียวก็คะแนนพลิกอ่ะโอ้เสียวมากพี่บุรัตน์โอ้ยน่าตื่นเต้น
หายใจรดต้นคอกันแหละนะคะ
อื มดังนั้นก็ต้องรอดูว่าใครจะมีทีเด็ดภายในโค้งสุดท้ายจริงๆเนี่ยนะครับ2สัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้พี่บุรัตน์ครับมาปิดท้ายที่รางวัลโนเบลปีนี้คนก็สนใจกันเยอะนะครับพี่บุรัตน์เพราะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะครับ
คือมีหลายเรื่องที่น่าสนใจมาก
อือฮึ
ปกติรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เนี่ยนักข่าวไม่ค่อยสนใจแปลศัพท์ศึกยากมากเศรษฐศาสตร์ก็ยากมาก
อ่ายากยาก เข้าใจ
แต่ปีนี้น่าสนใจเพราะว่า
ฮะ
คณะกรรมการเนี่ยเอาเหตุการณ์ทันสมัยเนี่ยมาพิจารณาด้วยส
ครับ ครับ
ังเกตคือฟิสิกส์เอาคนที่เป็นต้นคิดเรื่องของ AI เนี่ยได้รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์
อ่าใช่ ครับครับ
นะคะ
ครับ
แล้วสองคนเอเชียได้ตั้ง2รางวัลใหญ่
อ่า
ไม่น่าเชื่อเลยคือโลกยุคนี้เนี่ยออกข่าวตลอดเวลาเรื่องสงครามนิวเคลียร์ตั้งแต่ยูเครนมา2ปีแล้ว
ฮะ ครับ
นะคะออกข่าวมาอย่างงู้อย่างนี้ออกมาปรากฏว่าตอนนี้คนที่ได้รางวัลโนเบลสันติภาพคือเหยื่อฮิโรชิมาเหยื่อนิวเคลียร์
อืมใช่
ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าฮิโรชิมาโดนถล่มมากี่สิบปี 70-80 ปีแล้ว
ฮะ
เพิ่งจะมาให้รางวัลสันติภาพแก่เหยื่อฮิโรชิมาเหมือนกับเตือนให้คนโลกให้คนทั่วโลกตระหนักถึงภัยจากนิวเคลียร์ว่าเป็นยังไง
อืม ให้คนรู้ ถึงเรื่องนิวเคลียร์อืมอืมอืมทันสมัยทันสมัย
และยังได้รางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมซึ่งเป็นสาขาที่เราสนใจมากที่สุด
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ก็เป็นเรื่องของคนที่ ประสบคือคนสงเรียกว่าคนชั้นล่างอ่ะ
อืมอืม
นะคะ
อืมอืม
คือแทนที่จะให้ฝรั่งเป็นคนที่ก่อนนั้นได้รางวัลพวกนี้ตลอดบางเรื่องเราก็ มันน่าจะได้รางวัลหรือไงว่าอะไรพวกนี้ออกมา
อ่ะ <chuckles> ฮ่าฮ่า
แต่ตอนนี้ได้มาเอเชียได้
ฮ่า
สองคนปลื้มมากเลยปกติได้สันติภาพ
อ่า
วรรณกรรมนี่เคยได้ของจีนแล้วก็ดีใจอินเดียนี่ก็ได้มานานแล้วเดี๋ยวหลังๆยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะมาได้จีนเพราะว่าเป็นคนต่อต้านรัฐบาลจีน
ใช่ อือฮึ
นะคะ
อืมฮึม
แล้วมาตอนนี้เราก็รู้ว่าวรรณกรรมรางวัลโนเบลคือรางวัลที่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
เอาอันนี้แน่นอนพี่อืม
แต่อย่างนี้คืออย่างน้อยมองในแง่ดีคือเตือนให้คนตระหนักถึงภัยของ
อืมฮึมฮึม
สงครามนิวเคลียร์
ครับแต่ก็เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติแล้วก็น่าชื่นใจนะครับคือน่าชื่นชมนะถึงจะมีการเมืองแทรกอยู่บ้างอย่างที่พี่บุญรัตน์ว่าแต่ก็น่าจะยาเศรษฐศาสตร์ปีเนี้ยเขาพูดถึงประเทศทางแยกระหว่างประเทศที่เป็นอาณานิคมของรัฐที่ล่าอาณานิคมแล้วพูดถึงว่าประเทศไหนที่มันเจริญเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รัฐอาณานิคมต่างๆเนี่ยหมายถึงว่าประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ยเข้าไปทำอะไรไว้ซึ่งผมว่าเออมันน่าสนใจจังเลยในแง่ประวัติศาสตร์แล้วก็ในแง่เศรษฐศาสตร์อืม
คุณรู้ไหม พวกเราเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเลยเวลาบอกว่าอังกฤษหรือให้เอกราชประเทศที่เคยเป็นยึดเป็นเจ้าอาณานิคมให้เอกราชประเทศนู้นประเทศนี้
อือฮึ
แต่ไม่เคยเขียนเลยเบื้องหลังการให้เอกราชคือทำสัญญาเลยว่าคุณต้อง เอาเงินเอาทรัพยากรธรรมชาติเท่าไหร่มาซื้อเอกราช
ทรัพยาก ร ใช่ ใช่เลยพี่บุญรัตน์
เฮติเป็นประเทศที่คุณเห็นได้ว่าประเทศที่ได้เอกราชยากจนตลอด
อ่า
เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติโดนคุณเอาไปจนหมดบอกว่าเป็นค่าซื้อเอกราช
โอ้ โอ้อันนี้เป๊ะเลยพี่บุญรัตน์ครับก็คืออืม
คือตอนได้ตอนเป็นอาณานิคมคุณก็กอบโกยแบบปล้นจะซึ่งหน้าเอาไป
อืมอืมอืม
นะคะ
ก็คือประเทศที่
ออกกฎหมายอย่างอินเดีย
ใช่
เดินผ่านคนจันทาหรือผ่านใครเห็นจะใช้ได้ก็จับมาเป็นแรงงานทาสแล้วบอกว่ากฎหมายบอกว่าเจ้าอาณานิคมมีสิทธิ์ที่จะจับใครมาเป็นมาใช้แรงงานได้
เออ อ่าหรือว่าเรื่องเกลือเรื่องภาษีเกลืออืมอืม
คือกฎหมายที่อายุติธรรมมีเยอะมากแล้วไม่ได้เขียนถึงไง
ใช่ ครับใช่ใช่แล้วก็โอเป๊ะเพราะว่าเขากำลังพูดถึงการเอาทรัพยากรดึงดูดทรัพยากรไปกับการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆพัฒนาพื้นฐานต่างๆเนี่ยประเทศมันแยกกันตรงนี้สำหรับรัฐอาณานิคมโอ้ก็ตามนี้
ที่เขาถึงบอกว่าอเมริกาและก็ตะวันตกถึงเกลียดจีนไง
อืมอืม
ไอโครงการที่หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าเขาได้เอกราชมา 50-60 ปียังยากจนตลอดเวลา
อืมอืมอืม
คุณเอาแอฟริกาเป็นหลักแล้วกัน
ฮ่า
ยากจนยังไม่ดีเพราะถูกเอาไปหมดทุกอย่างแล้วก็ ไปเที่ยวกระชุ่นให้แตกแยกกันอีกแต่ละประเทศทำสงครามกันอีกนี่คือวิธีการของเจ้าอาณานิคมที่ทำ
อืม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 
หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางต้องสร้างแรงงาน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปช่วยการ ปรับปรุงพื้นที่ที่ดินในการ ปลูกข้าวได้
ครับ
สร้างโรงพยาบาลให้
อืม
แล้วคุณก็มาต่อต้านจีนบอกว่าจีนกำลังจะครองโลกเพราะว่าเนี่ยเรามาทำเป็นเรื่องของ เงินอะไรพวกนี้ออกมา
อือฮึอือฮึ
นะคะ
ครับครับ
ซึ่ง มองในอีกแง่หนึ่งคุณเป็นเจ้าอาณานิคมมาเป็นร้อยปี
อืม
แล้วคุณก็ยังมา ยังยากจนแต่พอจีนเข้าไปปั๊บคุณมาต่อต้าน
อืมฮึอืมฮึ
นะคะ ค่ะ
ความที่รัฐเจ้าอาณานิคมก็มันจะทิ้งเชื้อความขัดแย้งเอาไว้อย่างที่พี่บุญรัตน์ว่าอย่างในอินเดียเนี่ยแน่นอนว่าชนชาติพันธุ์ที่ดึงมาจากอิสลามแล้วมาทิ้งไว้กับชาวพุทธแล้วก็ทะเลาะกันจนกลายเป็นผู้อพยพก็อย่างที่เราเห็นโรฮิงญาอย่างที่ทราบอย่างไทยนี่ก็ทิ้งเขตแดนเอาไว้กับเนี่ยกัมพูชาพี่ก็ฝรั่งเศสทิ้งไว้คือเขาทิ้งเชื้อไว้จริงๆนะไอ้ความขัดแย้งแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องวิเคราะห์หรือว่าคิดไปเองเอาละครับวันนี้พอสังเขปเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีรวมทั้งพี่บุญรัตน์และผมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand